เป็นคนคุณเบสเขา
หนูไม่ชอบอะแม่
คือว่าผมเนี่ยทัวร์รอบโลกครับคุณแม่
โอ้แต่ว่าฉันอยากจะไปเที่ยวอเมริกาค่ะ
คุณแม่จะไปเมื่อไหร่บอกผมครับผมจะได้จองตั๋วรถไฟให้
เออ
เฮ้ย นี่ คุณจะบ้าเหรออเมริกาอะไรไปทำไมรถไฟแม่
ทำไม
ฮะ
ถ้าอยากไปอเมริกาไม่ต้องนั่งรถไฟเนี่ยขับรถไปนะประมาณชั่วโมงเดียวก็ถึง
เฮ้ยอเมริกาไหน
อเมริกาบางนา
ฮะ เออ
อเมริกาสิครับ
ไม่
คืออย่างนี้ครับการเดินทางของผมเนี่ยเป็นเส้น
เมื่อกี้คุณบอกว่าขึ้นรถไฟขึ้นรถไฟได้ยังไงอเมริกา
คือทัวร์ของผมเนี่ยเป็นการเดินทางเขาเรียกเส้นทางพิเศษครับไม่ไม่เหมือนทัวร์ที่อื่นครับ
มีพิเศษ อืม
คุณแม่เนี่ยจะต้องนั่งรถไฟครับออกจากหัวลำโพงครับ
อืม
ไปค้างที่หัวลำโพงคืนหนึ่งนั่งกินส้มตำ
โอ้โห ฉันไปตามเวลาดีกว่า
หลังจากนั้นรถไฟเนี่ยจะออกแล้วก็ไปลงที่จังหวัดหนองคาย
ไปลงหนองคายแล้วไปไงต่อ
รู้จักไหมหนองคาย
รู้จักสิ
ที่คุณแม่เคยไปคายหนองไว้ไงครับ
เออ ไม่เคยจำผิดแล้วล่ะ
คุณแม่ลงเรือหางยาวครับ
มีหางยาวด้วยเหรอ
นั่งเรือหางยาวข้ามไปฝั่งลาว
ค่ะ
หลังจากนั้นขึ้นรถบัสต่อครับ
ขึ้นรถบัสรถบ่อ
รถสีส้มอะ
อ๋อ
มันจะเขียนว่าด่วนบขสเก้าเก้า
โอ้ยเนี่ยมันไปแม่กลอง
มันเลี้ยวจากแม่กลองครับไปถึงประเทศเขมรเลยครับ
โอ้โห แล้วจากเขมรไปไงอ่ะ
ลงเรือเดินสมุทรครับหลังจากนั้นแม่ก็จะถึงอเมริกาครับ
อืม โอ้ ขึ้นรถไฟขึ้นรถโอ้โหอะไรมันไปหลายวันนะสิ
ไม่หลายวันครับแค่ห้าครับ
ห้าวัน
ห้าเดือนครับ
โอ้ นี่ไปกลับไม่เป็นปีเลยเหรอ
แต่ขากลับไวนิดนึงตั้งเครื่อง
อ้าวแล้วทำไมไม่ขึ้นเครื่องไปอ่ะ
มันก็ไม่เหมือนของคนอื่นเขาสิครับ
โอ้โห
ผมเนี่ยทุกๆวันเนี่ยใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศมากกว่าเมืองไทยครับ
เอาเหรอ
อืมคือแบบว่า
จริงไหมครับคุณตาครับ
โอ๊ยนี่คุณ พูดเฉยๆก็ได้ค่ะ
ผมเป็นคนที่ปากว่ามือถึงครับ
ค่ะถ้าไปเที่ยวเมืองนอกบ่อยเนี่ยเรื่องภาษาคุณก็พอได้สิคะ
โอ้ยอย่าว่าแต่พอได้เลยครับภาษาเนี่ยผมสามารถพูดได้ถึง หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด ภาษาครับ
โอ้
โอ้ยนี่มัน
อย่าว่าแต่ภาษาคนเลยครับ
ภาษาอะไรได้
ภาษาหมาผมก็พูดได้ครับ
เอ๊ะ
พูดไงอ่ะ
สามารถเรียกหมาเข้ามาใกล้ๆให้หมากินข้าวให้หมาไปคาบหนังสือพิมพ์มา
เฮ้ยทำไงอ่ะ
ทำไงทำไง
อ๋อแล้วแล้วหมาว่าไงหมาว่าไง
หมาก็ตอบ ก็ไปคาบหนังสือพิมพ์
นี่ภาษาอังกฤษพื้นฐานได้ไหมคะ
ภาษาอังกฤษ
อ่า
คุณกำลังจะลองภูมิผมใช่ไหมครับ
ก็นิดหน่อยอยากรู้
นี่ผมอย่าไปบอกใครผมจบออกฟอร์ด
ออกฟอร์ด
ครับ
จริงเหรอคะ
ครับผม
แล้วก็แล้วก็มาออกเหล็ก
ออกฟอร์ดครับแล้วก็มาออกเหล็กจะบ้าแล้วแม่ ผมไม่ได้ตลกนะครับคุณแม่ผมพูดเรื่องจริงนะครับ
เออเขา
ปริญญาตรีที่ไหนคุณอะ
ชิคาโก
ปริญญาโท
เมืองเช็ก
ปริญญาเอก
อนุบาลเดลล่า
น่า ตลกนี่แม่
เขาสนุก
ล้อเล่นครับ
ถ้าภาษาอังกฤษทักทายกันล่ะสวัสดีตอนเช้า
Good morning สำเนียงมันต้องได้ครับ
ได้ด้วยสวัสดีตอนกลางวัน
Good after โคก
แน่ afternoon
นูนกับโคกมันก็เหมือนกันล่ะครับ
แล้วถ้าสวัสดีตอนเย็น
Good evening
อืม สวัสดีตอนกลางคืน
Good night
สวัสดีตอนโพเพ
Good year
น่ะ ไอ้มันยางรถยนต์
ก็สวัสดียางรถยนต์รีบพาฉันไปเถอะมันจะเช้าแล้วนะ
อ๋อ
ภาษาญี่ปุ่นก็ได้
ได้ครับ
อะอย่างทักทายภาษาญี่ปุ่น อ่าลาลากร
ซาโยนาระ
อุ้ยได้ว่ะ
นี่ขนาดพูดนี่ซากุระร่วงเต็มเลย
โอ้โห ทักทายสวัสดีตอนเช้า
โคมุวะโคมุวะฮานิเบะ
เฮ้ยเดี๋ยวฉันเคยได้ยินแต่โอไฮโยโกไซมัส
โอไฮโยนี่ ญี่ปุ่นที่ไหนครับ
ญี่ปุ่นตอนเหนือ
ของผมนี่ตอนใต้
ฮะ
ติดเขตชายแดนระหว่างญี่ปุ่นกับเกาหลีครับ
เหรอ
เกาหลีเหนือด้วยนะ
อ๋อเหรอเหรอ
ครับผม
สวัสดีตอนเช้า
อะไรเมื่อกี้ลืมไปแล้ว
ไอ้
โห
โคมวะ
โคดิวะโคดิเบะ
โคมวะฮาดิเบะ
สวัสดีตอนกลางวัน
โคมงวังฮาบิเบะ
เย็น
โคมงเย็นฮาบิเบะ คือมันห้าโมงกว่าจะหกโมงเย็นแล้วภาษาญี่ปุ่นเขาเลย
มันมัน
หกโมงเย็นฮาบิเบะ
โอ๊ยมันคล้ายๆภาษาไทย
อ๋อ
ครับ
เออกลางคืนคงงคืนคามิเดะ
หกโมงคืนฮาดิเบะ คุณเคยไปเหรอ
พอจะเรียนรู้ได้
ครับเอางี้คุณอยากไปไหนบอกผม
อืม
เออ
เฮ้ย เอาเอางี้ดีกว่าโอ้โหคุณมาตั้งนานแล้วแล้วก็ไอ้ไอ้นางกำไลกับไอ้ไอ้นางมนน่ะไปไหนอะ
อยู่ในครัวแม่
นางมน เนี่ยไปไหนกันหมดเนี่ยฮะ
อยู่ค่ะมีอะไรนะคะคุณนาย
แขกมาแล้วเอาน้ำเอาท่ามารับแขกหน่อยซิ
อ๋อได้ค่ะรอแป๊บเดียวนะคะ มาแล้วค่ะ
น้ำค่ะ
ดื่มน้ำค่ะ
เชิญกัน
ยา
อะไรคะ
อะไรอาฮีน่าแหละครับ
เออเออเออนี่นางมนนางมน
เราเรา เรียนเรียนแต่งหน้ากันค่ะ
มน เอ๊ะ มนอุ้ยใช่จริงด้วย
อืม
มน
อืม
จำผมได้ไหม
ใครอะ
เบส
เบสไหน
อืมทำมาอำกันอีกแล้วผมจำคุณได้นี่จำได้รู้จักกัน
เอา
รู้จักกันเลย
ฮะ
เฮ้ยรู้จักกันเหรอ
คุณคุณรู้จักกับกับกับมนด้วยเหรอ
คุณมนเนี่ยครับเป็นลูกชายของเจ้าของโรงแรมที่ใหญ่ที่สุด
เฮ้ย
ฮะ
ผมยังเคยเอาทัวร์คนจีนคนฟิลิปปินส์ไปนอนที่โรงแรมเขาเลย โรงแรมเขาใหญ่มากอยู่ตรงข้างๆวงเวียนใหญ่อะ
โรงแรม อยู่แถวไหน
เฮ้ย วงเวียนใหญ่
วงเวียนใหญ่
เขาไปซอยเล็กๆชื่อโรงแรมสุริยา
เฮ้ยไอ้นั่นมัน
สุริยาแปดเก้า
ไอ้นั่นมันม่านรูด
คุณจำผิดหรือเปล่าคะ
มน
มนไหนคะ
มนลูกชายเจ้าของโรงแรมอะ
ไม่มีไม่รู้จักค่ะฉันเป็นกระเทยอุ้ยตายผู้ชายหรือหล่อจังเลยกล้ามใหญ่มากเลยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกระเทยหรือกระโถนเนี่ย
กระเทยค่ะ
กระเทยบ้าบอเลยมีหนวดมีเขา
อืม
โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยไม่เอานะนี่ไม่ใช่คุณมนจริงๆเหรอ
ไม่ใช่มนไหนไม่เข้าใจค่ะ
เป็นกระเทยเหรอ
เป็นกระเทย
ไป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 ฉันเกลียดกระเทยมากเลย
แต่ฉันชอบผู้ชายรูปหล่ออย่างนี้
ห่างๆไปไกลๆไป
อืม
เดะเดะ
นี่ ถ้าเรื่องตึงตังเนี่ยลามปาม
น้ำมนต์ อย่ามารูปร่างมาแขกแบบนี้นะ
ลามปามไป
ไปหาอะไรมาให้แขกทาน
ไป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 
อยากกินอะไรไหม
จะกินอะไรบอกนะ
มนหรือเปล่ามนหรือเปล่า
อยากกินอะไรบอกนะคะเดี๋ยวจะไปทำอาหาร
ผมยังไม่ได้ทานอาหารกลางวันมาเลยครับ
เดี๋ยวไปทำมาให้กินนะคะ
เป็นกุ๊กอยู่ที่นี่เลย
เป็นพ่อครัวอยู่ที่นี่ค่ะ
สุดยอดไปเลยของอาหารกลางวันชุดหนึ่ง
ได้ค่ะ
เอาอย่างนี้มอนขอเป็นประเภทยำได้ไหม
ได้ได้ได้
พวกยำยำ
อย่าให้เหมือนกันนะเอาคนละยำนะ
ได้ค่ะ อืม
คนไม่จะไม่ทาน
แม่ยำหนึ่งคุณตายำหนึ่งผมยำหนึ่งคนละยำไปเลย
ไม่คุณคุณยำเดียวเลย
โอ้ย
โอเคโอเค
ยำเดียวดีกว่า
อ่าอ่าเดี๋ยวยำให้คุณอย่างเดียวเลยนะคะ
ไม่ใช่มนจริงเหรอ
ไม่ใช่ค่ะ
ถามจริงปลอมตัวมาใช่ไหม
ใช่ค่ะเอ๊ะ ปลอมไหนคะใครปลอม
ไม่ใช่คนละคน
เดี๋ยว
คุณรู้จักเหรอ
เฮ้ย เกือบไปแล้วไหมล่ะไอ้นี่มันมายังไงวะเนี่ยเกือบจับเราได้แล้วด้วย
เฮ้ย เฮ้ยไอ้มนเฮ้ย เป็นอะไรเนี่ยเฮ้ยมันนี่ทำอะไรกินเนี่ย
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวนี่เมื่อกี้นะแผนฉันเกือบแตกนะไอ้นี่สิมันยังจำฉันได้
เอ้าเฮ้ยทำไมโลกมันกลมมันอย่างนี้วะ
เฮ้ยนี่นายเพิ่งรู้เหรอว่าโลกมันกลม
ไม่ใช่อย่างนั้นหมายถึงว่าโลกมันกลมมาเจอกันได้ยังไง
นี่มันมาจีบน้องสาวแกเหรอ
เอ้าเฮ้ยไม่ได้มาจีบหรอกคือแม่เขาน่ะพาไอ้โล้นเนี่ยมาดูตัวน้องสาวฉัน
เฮ้ยฉันไม่ชอบขี้หน้ามันเลยว่ะ
โอ้ยฉันก็ไม่ชอบมันเหมือนกันเฮ้ย
เอาอย่างนี้ถ้าอย่างนี้นะมันต้องแก้เผ็ดกันสักหน่อยแล้ว
จะไม่ชอบมันเหรอ
ไม่ชอบ
เออ
เอางี้เดี๋ยวฉันจะทำไปเอาทำอาหารมันกินแล้วกัน พร้อมนะ
เออเออไปไปไปเสิร์ฟทำทำอ๋อทำแล้วสวยๆเดี๋ยวจัดไปให้เลยนี่
ช้อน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  เอามา
อ่า
อะไรจ๊ะ
ว่างๆเนี่ย ถ้ามา
เออช่วยกันช่วยกัน
ถ้าผมได้มีโอกาสอยู่เมืองไทยเนี่ยผมจะพาไปทานอาหารญี่ปุ่นเอาไหมครับ
ญี่ปุ่น
อยู่ตรงซอยนวลจันทร์นี่เองครับ
ที่ไหนอ่ะ
อ๋อนวลจันทร์ร้านนั้นดังนี่
ชื่อร้านอนิเมะครับ
ค่ะ
เมื่อสองวันก่อนเห็นร้อยกว่าคนยืนมุงกัน
อ๋อจะจะกิน
โอ้
สิบล้อเบรกแตก
มาแล้วค่ะ
นี่คุณปากเสีย
เฮ้ยโห
นี่อาหารญี่ปุ่นนะฮะ
เขาเรียกอะไรครับ
เอ่อยำปลากระป๋อง
โอ้ย ภาษาญี่ปุ่นใช่ไหม
เดี๋ยวขอชิมก่อนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณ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 เดี๋ยว อันนี้ เผ็ดนะครับพริกกะเหรี่ยง
พริกกะเหรี่ยงเผ็ด
ครับ
พริกเผ็ดกว่านี้ครับ อาย
เฮ้ย
อาย
อะไรอะ
นี่ คุณใส่น้ำปลาไปครึ่งขวดใช่ไหม
เฮ้ย
คุณใส่น้ำปลาครึ่งขวดใช่ไหม
เอาแล้ว
ผมชอบใจมาก
อ้าว
คุณรู้ไหมว่าผมเป็นโรคไตอยู่ ทุกวันนี้ไตสองข้างอะเหลือแค่นี้ไตมีแค่นี้ กินเค็มกินเค็ม
เหรอ
ชอบชอบชอบนี่ใส่มาเป็นเม็ดเลยนะ
โอ้โห
จะบ้า
อ้าว
อ้าว
เฮ้ย โอ้โห
ทำไรอ่ะ
อะไรฮะ
โอ้โห
อะไรอ่ะ
จุ๊บก่อนค่อยหอมทีหลัง
เป็นไงเนื้อปลานุ่มไหม
ขาดเค็มของน้ำปลาหน่อยได้ไหมครับโอ้
โอ้ได้
ไปแล้วครับ โอเคครับ
ฉันรู้คุณชอบกินมะเขือเทศ
ฮะ อะไรนะ
มะเขือเทศ
มะเขือเทศ
ไหว้ทำไม
ไหว้ทำไมคะ
มะเขือยังเทศ แล้วก็พระเทศแล้วก็เฮ้ย
เล่นยังไงอะ
นี่ เขาเล่นแบบพระเทศเรายังไหว้
เออ
แล้วนี่มะเขือเทศมันก็ต้องไหว้
นี่มันถือไม่นิ่งอะกูงง
แต่อันเนี้ยอันเนี้ยคุณจะกินคุณไม่ต้องทำเองละเดี๋ยวให้มนมนเขาทุบให้ดีกว่ามะเขือเทศ
มนทุกหน่อยมะเขือเทศกินแล้วผิวดี
นี่ นี่ก็เลอะเทอะไปหมดแล้ว
อุ๊ยอันนี้เลอะแล้ว
เออมันแข็งไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวทุบให้นะ
อืม
ทำไมคะ
มนใช่ไหม
มนค่ะ
แรงเหมือนผู้ชายไอ้มนปลอมตัวไหม
จะปลอมไหนอะ
ใช่เจ้าของโรงแรมเนี่ย
ไม่ใช่นี่มนเฉยๆกินเอ้ยไม่ได้สิชอบเค็มใช่ไหม นี่มันต้องใส่ลงไปด้วยอ่ะ ชอบ
เอาเป็นปั่นได้ไหมเป็นน้ำผลไม้แล้วกัน
อุ้ย
โอ้โหดูดเลยดูดเลยใช่ไหม
อ่าเยี่ยมมาก
เป็นน้ำผลไม้
อืม
โอ้พิสดารเนาะ
อิ่มแล้ว
โอ้โห
คุณแม่ครับ
อะไร
ขออนุญาตเข้าห้องน้ำหน่อยครับ
ถ้าปวดท้องต้องขึ้นหลังคาแล้วล่ะ
อ้าวเกี่ยวอะไรครับคุณแม่
บ้านเราถือมติว่ากินบนเรือนบนหลังคาครับ
โอ้
ห้องน้ำไม่มีในนี้
ย แม่ไม่ไหวแล้วตูดผมดำผมอับ
ถ้าอย่างนั้น
ไปปั๊มแก๊สแม่
ปั๊มที่ปั๊มที่บ้านไม่มีห้องน้ำไปที่ปั๊ม
นี่จะบ้าเลยบ้านใหญ่โตไม่มีห้องน้ำเนี่ย
ไม่ได้หรอกแม่เขาใจบุญเอาส้วมบริจาควัดไปแล้ว
โอ้โห
คือเอาห้องน้ำไว้เดี๋ยวเปลืองน้ำ
เวรกรรม
มน ไม่ต้องเลยนะ
อะไรคะ
ฉันรู้นะว่าเธอแกล้งเขาใช่ไหมฮะมนเขาเป็นแขกของบ้านนะทำไมเธอทำอย่างนี้ เธอทำอย่างนี้ฉันจะรู้สึกยังไงฮะ ฉันจะบอกเธอเลยนะ ฉันชอบมากเลยมน ขอบคุณนะมนฉันเกลียดมันมันมาจีบฉันฉันไม่ชอบโอ๊ยกอดทีสิ
เออ ไปออกไปออกไป
จีบทำไมอ่ะ
ก็บอกแล้วไงฉันไม่ชอบกระเทยเว้ย
พี่ไม่ชอบกระเทยแต่ฉันไม่ถือนี่ผู้หญิงด้วยกันมากอดทีขอบคุณ
ไปเลยออกไปเลยออกไปเลย
ขอบใจมากนะมน
ไม่เป็นไรหรอก
ขอบใจนะ
อะไร
ขอบคุณเขาเฉยๆจับมือก็ได้ขอบใจนะ
ฟังลง เนี่ย บอกมาเดี๋ยวนี้ ลูกฉันไปไหนลูกฉันหายไปไหน พูดมา เนี่ย ฉันมัดแขนไม่ได้มัดปากแกพูดได้
อ่ะ แล้วทำไมไม่บอกผมล่ะครับ
นี่ต้องบอกทุกอย่างเลยเหรอ
ก็ปกติที่ผมดูในหนังมันต้องมัดแขนแล้วก็มัดปากด้วยนะครับ
แต่งานนี้มัดแขนอย่างเดียวย่ะ
ครับ
บอกมาเดี๋ยวนี้ลูกฉันหายไปไหน
ผมไม่บอกหรอกครับเพราะว่าคุณกมลชนกสั่งไว้ไม่ให้บอกครับ
ปากแข็งใช่ไหม เทวะ
ครับผม
ตบ
ไม่บอกเหรอไม่บอก
โอ้ย มึงตบกูทำไม
เอาก็แกไม่บอกตบใครอัน
โอ้ยตายตายตายไม่รู้เรื่องรู้โอ้ยเป็น
ไหมน่ะ
เลขายังไงไม่รู้เรื่องรู้ราวสั่งให้ตบมันไม่ใช่ตบกู
โอ้แล้วก็ไม่บอกตั้งแต่แรก
โอ้ยตาย เวรกรรมรับเลขามาไม่ได้เรื่องไล่ออกก็ไม่ออก
จะให้ออกไปอยู่ไหนเล่า
นี่ฉันต้องรับเวรรับกรรมไปเท่าไหร่เนี่ยฮะ
มันผิดที่แกแกรับคนไม่ดูอะถ้าแกสืบว่าฉันเป็นคนยังไงแกก็จะไม่ต้องรับจะมาทุกข์ใจนะผิดที่แก
ตกลงฉันผิดใช่ไหม
ผิดเอง
เฮ้ยไม่น่ารับมันมาเลย จะบอกหรือไม่บอก
ไม่บอกครับ
ยังไม่บอกอีกใช่ไหม
เป็นตายร้ายดียังไงผมก็ไม่บอกครับ
ทรมานจะตายก็ไม่บอกใช่ไหม
ใช่ครับ
ทรมานมันอีก
หาเครื่องมือหาเครื่องมือ
<laughs> ฉันรู้นะ ว่าแกมีจุดอ่อนอะไรบ้าง มาแล้วไงเครื่องมือ
อย่านะครับ
แกเห็นไหมนี่อะไร
ลูกโป่งอย่านะครับผมกลัวลูกโป่งที่สุดในโลก
โอ้ยมึงเป็นเลขายังไงแล้วเนี่ย
ทำไมก้าว
รูปลูกโป่งยังไม่ดังเลยมึงอะ
และรูปยังไงก็รูปที่แกแกเป็นหัวหน้าอัน
รูปให้มันดัง
เออก็แค่นั่นนั่นทำได้จะใช้ทำไมแล้วนะ